สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายณีชนบทมาอีกแล้วเด้อจ้า เสียงใสๆ เบิ่งเด้อนี่ เจ้าว่าจะเห็นหยังบ่เนี่ย <laughs> หวดที่หนึ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะ โอ้ย ลูกเขยบ้านนี้เด้อ คนต่างชาติเด้อค่ะ ชอบกินข้าวเหนียวค่ะ เจ้าเบิ่งเด้อ ซื้อมาคักๆเด้อเจ้าเบิ่งเด้อ พู้นน่ะ โอ้ย ซื้อเป็นพู้นน่ะแล้ว พู้นน่ะ เห็นบ่ นั่น ซื้อมาคักบ่ อืม โอ้ย พู้นน่ะ เขาบอกว่าข้อยกินได้ทุกมื้อเพิ่นว่า ข้าวเหนียวข้อยบ่เบื่อเพิ่นว่า <laughs> ข้าวเหนียวมันมาจากทางใดก็บ่เนี่ยอ่านบ่ออกดอก มาจากทางไหนบ่นี่ อันนี้อ่านบ่ออกเลย อ่านบ่ออกก็ช่างบ่เป็นหยังเนาะ พู้นน่ะ เต็มพู้นน่ะ ว้าย คักขนาดแต่ว่ากล่องนี้มันเท่าใดเนี่ย โอ้ เป็นพันนั่นน่ะ โอ้ย นี่ที่การระบาดเนี่ยเขาบอกว่าอย่างงี้ <laughs> อันนี้นี่อ่านบอกดอก <laughs> โอ้ย ชอบกินข้าวเหนียวแท้ๆพี่น้อง โอ้ย นี่นี่ก็มาสอนเนาะ พู้นน่ะ นี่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 ก็มาสอนหัดนึ่งข้าวเหนียวตัว โอ้ย ไขเบิ่งคลิปเก่าเด้อนี่นี่เด้อ ในนี้น่ะพากันไปซื้อเด้อกับลูกสาว ของแฟนเด้อค่ะ ของสามีน่ะ พากันไปซื้อ นึกว่าสิบ่ได้ซะแล้วไปได้ร้านไอ้นี่ ร้านไอ้คนไอ้อินโดนีเซีย โอ้ย ร้านคนไทยก็บ่ค่อยมีดอกบ่มีดอกเดี๋ยวเนี้ยอืม แต่ก่อนมีเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วเขากลับไปอยู่เมืองไทยกันหมดแล้ว เบิ่งดิคักบ่ <laughs> ลูกเขยเมืองนอกได้ค่ะเนี่ย คนต่างชาติได้ กินข้าวเหนียวค่ะ ทุกมื้อ เดี๋ยวนี้ก็พาแช่น้ำเนาะ ข้าวนี่มันรู้สึกว่ามันจะแข็งเลยค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวเนี่ย ทีนี้ก็เลยบอกว่าเจ้าต้มน้ำเด้อ ร้อนๆเด้อ แช่เด้อค่ะ แช่เลย ล้างดีๆแล้วก็แช่ แล้วก็พรุ่งนี้ อีกมื้อนึง พรุ่งนี้เด้อ พรุ่งนี้เช้าแช่กลางคืน แล้วพรุ่งนี้เช้าเจ้าก็นึ่ง เออ อย่างนี้บอกเลย มันก็สินิ่ม ข้าวมันแบบมันแข็งๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อืม บางทีข้าวมันจะตกค้างนานหรือเปล่าหรือยังไงเราก็บ่ฮู้เนาะ ให้มาส้มเด้อค่ะ เอาซ้ำนี่ล่ะ <laughs> คนต่างชาติยิ่งกับคนไทยอีก โอ้ย พอกันเลยเนาะ กินข้าวเหนียวค่ะ ต้มปลาบ้าง ทอดไก่บ้าง โอ้ย สารพัดอะค่ะ ทอดไก่ทอดหมู ว่ากันไปกินสารพัดสารเพล่ะ เออ อย่างนี้ก็บอกเนาะว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ กินแบบนั้นแบบนี้จ้ะ โอเคเด้อค่ะ ให้มาส้มซ้ำนี่ล่ะ คลิปอย่างนี้แหละ เออ แปลกดีเนาะ แม่นบ่ <laughs> ก็ดีใจได้ล่ะ บอกเขาก็ดีใจ บอกให้เขาทำก็ดีใจได้ เขา เขาชอบเนาะ คนชอบกินน่ะ โอเคเด้อจ้า หวัดดีจ้า